และนี่คือสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของผมในวันนี้นะครับอืมเอาล่ะ แล้วเราจะตั้งชื่อมันว่ายังไงดี อืม โอเค ต้องนี่เลย สมชาย นายพร้อมที่จะลุยหรือยังสมชาย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปเลย โอเค แล้วเราก็มาต่อกันที่ด่านสิบเก้านี่เลยลูกซอง sniper แล้วก็ let's go ชักกระสุน ไปเลย สมชาย โอเค โอ้ เออ เป็นไงล่ะ โอเค ว้าว ซอมบี้ถึกมากเลยครับ มันถึกขึ้นแน่นอนเลย เออ sniper นัดเดียวไม่แตก บ้าจริง โอ้ พระเจ้า เอ้ยโอเค นี่ นัดเดียวเท่านั้นเข้าถังระเบิดเลย โอ้ แล้วดูเหมือนว่า นี่ไง โอเค กล่องกระสุนเก็บเลย โอเค ได้ กระสุน sniper มา โอ้ ซอมบี้ เนี่ยเติมกระสุนก่อน นี่ โอ้ ผมยิงระยะใกล้ แต่ไปโดนระยะไกลเยี่ยมเลย โอเค เก็บกระสุน โอ้ ผมได้ลูกซองมาแล้วครับ กระสุนลูกซอง นี่ sniper นี่ ยิงขึ้นไปหนึ่งที พระเจ้า นี่เลย โอ้ กล่องกระสุน ฉันคิดถึงนายมากเลย โอเค ได้กระสุน sniper มา เยี่ยมเลย ว่าไงซอมบี้คุง โอเค เราจะเก็บกระสุนไว้ นี่ ต้นไม้ครับ โอเค เก็บกระสุน โอเค ได้ลูกซองมาสี่เม็ดนะ นี่ โอเค ว่าไง นี่เหลืออีกนัดหนึ่ง โอ้ เจ้านั่นถือครับ แถมใส่เกราะด้วย โอเค โอ้ กล่องกระสุน อือ นี่แน่ จุ๊บหลบแบบดิจิตอลลั่นเลย โอเค เยี่ยมมากสมชาย โอ้ ตรงนี้นี่เลย ระเบิด โอ้ นี่ แล้วก็อีกที แล้วก็นี่ไง โอเค เยี่ยมเลย เออ นี่ครับ ใส่กระสุน sniper ในขณะจบเกม เยี่ยมเลย เฮเลน เกิดอะไรขึ้นทุกอย่างโอเคไหม
Like you say,
ก็เหมือนที่เธอเคยบอกนั่นแหละ
a lot of work.
โอเคเป็นการที่หนักแน่นเกินไป
Just
ฉันแค่ เฮ้ย ขอบคุณที่ดูแลแม็กกี้ให้ปลอดภัยนะ ฉันรู้ว่าเธอเกลียดเด็ก
kids.
เจมส์แม็กกี้ไม่ใช่เด็กทั่วไปนะ เธอเป็นหลานสาวของฉัน อ้าวใช่ครับ แล้วก็มาต่อที่ด่านที่ยี่สิบกันเลย อืม เอาล่ะ เราจะว่าอะไรไปดี นี่เลย sniper ปืนพกแล้วก็นี่เลย เริ่มเกม นี่เลย sniper โอ้ ชนกล่องครับ นี่ นี่ก็นี่ โอ้ มีข้ามแม่น้ำด้วย พระเจ้า พายุที่โหมกระหน่ำ ว่าไงสมชาย โอ้ ดูนั่นสิ ซอมบี้เยอะมากเลยครับ แถมถึกด้วย โอ้พระเจ้า นี่ แล้วก็นี่ เออ นี่แน่ นี่ เยี่ยมเลย เหลืออีกเจ็ดนัด นี่ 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 โอ้โห ถึกมากครับ พระเจ้า ยิงไม่เข้าเลย บางตัว เก็บกระสุนแล้วก็หลบ ชัก sniper ชนต้นไม้ นี่ แล้วก็ยิง โอเค ดีมาก สมชาย นี่เลย โอ้ ซอมบี้เยอะมากครับ นี่ โอ้ ต้นไม้ อื้อ ต้นไม้อีกครั้ง พระเจ้า ผมชนต้นไม้จนลืมไปเก็บกระสุนเลยอ่ะ พลาดจริง โอ้ เยี่ยมมาก สมชาย ข้าจะตามเจ้าไป รอก่อน โอ้ ชนต้นไม้ ตรงนี้ก็นี่เลย อืม ระเบิด โอ้ กล่องกระสุนไม่นะ พระเจ้า ผมมาผิดทาง แต่ก็ยังปลอดภัยอยู่ อืม เยี่ยมเลย โอ้ ดูแรงกัดที่มหาศาลนั่นสิ โอ้ เยี่ยมเลย อื้อ ต้นไม้ แล้วก็นี่ อื้อ โอ้โห ใช่ครับ ตอนนี้แขนผมช้ำไปหมดแล้ว ต้นไม้เน้นๆเลย นี่ ชนต้นไม้ไปหนึ่งที ไอ้ชิบหลบดีกว่า กระสุนไม่มี ลืมเก็บกระสุน แถมวิ่งชนต้นไม้อีก โอ้ พระเจ้า นี่มันเยี่ยมมากเลย ว่าไงซอมบี้ ฉันไม่มีกระสุนหรอกนะ เพราะฉะนั้นก็จะวิ่งหลบเอา อืม โอเค เยี่ยมมากสมชายที่เปิดทางให้ แล้วก็ กระโดด เยี่ยมเลย
One of Garcia's squad
มีคนหนึ่งในหน่วยของกาเซียเอาแต่พูดว่า นี่คือวันสิ้นโลก
That's what this is like.
มันเป็นแบบนั้นใช่ไหม
I always thought
ฉันคิดมาตลอดเลยว่าจะมีไฟกับสารกำมะถันมากกว่านี้
this is...
นี่มัน
This is a lot worse.
มันแย่มากกว่านั้นเยอะ อืม เข้าใจแล้ว
We should reach Headley soon.
เราจะถึงเมืองเฮนรีในวิชารักษาตัวดีด้วยล่ะ เธอก็ด้วยนะ ฉันจะไปเดี๋ยวนี้แหละ รอด้วยเถิด โอเค ด่านที่ยี่สิบเอ็ด แล้วก็ let's go อืม ด่านนี้ผมจะนี่เลย sniper กับลูกซอง เยี่ยมเลย โอเค โอ้ ด่านนี้พายุเข้านะ นายวิ่งโต้ลมได้เลยเพื่อน โอเค ฝนตกหนักมาก เออ อายาไก่ แล้วก็นี่ โอ้พระเจ้า พระเจ้าไม่นะ ผมไม่มีมีด โอ้ เยี่ยมมากสมชาย และนี่คือข้อดีของสมชาย เมื่อคุณนั้นโดนจับแล้วไม่มีมีด เขาจะช่วยคุณ เออลั่นเลย เขาจ้องจะช่วยคุณ โอเค โอ้ กล่องกระสุน ผมนี่วิ่งไปเก็บเลยครับ โอเค มากับซอมบี้หลบเลย พระเจ้า โอเค ว่าไงซอมบี้ จังหวะนี้สามนัดวิ่งหลบเท่านั้น เก็บกระสุนไว้ เออ และยิงไม่เข้าด้วย พระเจ้า โอ้ กล่องกระสุน ข้าตามหานายมานานแล้ว โอเค ได้ sniper มานะ ผมไม่ใช่กระสุนหล่อเลยครับ โอเค นี่ลั่นเลย นี่ บางถึงบางครั้งจะยิงไม่เข้าก็เถอะ นี่อะไร โอเค เปลี่ยนเป็นลูกซอง โอ้ กล่องกระสุน โอ้ ผมดีใจมากเลยครับ โอ้ เยอะมากตรงนี้ นี่เลย ลูกซอง มีอีกนัดหนึ่งนะ โอ้โห ดูการหลบนั่นสิ มันเร็วมาก สมชาย นายทำได้ไงเนี่ย โอเค นี่ นี่ โอ้โห กล่องกระสุนไม่นะ ผมไม่เก็บตรงนั้นไม่ได้ บ้าจริง เอ้ยเหลือสองนัดนะ นี่เลย แล้วก็นี่ หลังจากนี้จะเป็นการวิ่งหลบยาวๆเลย เตรียมใจให้พร้อมสหาย โอเค เพราะว่าสมชายจะช่วยคุณ โอ้ กล่องกระสุน ผมดีใจมากเลยครับ โอเค นี่เลย ลูกซอง เน้นๆครับ โอ้ นี่ แล้วก็นี่ โอเค โอ้ ฝนตกหนักมากเลยครับ โอเค เหลืออีกนัดหนึ่งนะ เกือบไป ฉันคิดว่าพวกมันจะจัดการเราได้ซะแล้ว เฮเลน ได้โปรดเถอะ บอกฉันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น แม็กกี้ โอ้พระเจ้า เธอโดนกัด ใครก็ได้ ส่งมีดฉันที ไม่นะ ขวานแม็กกี้ สักอย่างเถอะ ไม่เป็นไปไม่ได้ เดี๋ยวดิ ลูกสาวตัวน้อยของฉัน บ้าเอ้ย บ้าไปแล้ว โอ้ พระเจ้า โอเค เริ่มต่อเลย ด่านนี้ผมจะเอาเป็นนี่เลย เหมือนเดิมครับ เอาล่ะมาดูกันว่าผมจะสามารถรอดไปจากที่นี่ได้หรือไม่ นี่เลย ชักกระสุน ลูกซองสองนัด sniper อีกสองนัด โอเค ถือว่าเป็นการให้ที่เยอะมากเลย อื้อ ลั่นเลย นี่ โอ้ ตีคลี่ครับ จังหวะนั้น กระโดด โอ้ หลบครับ โอเค ดูเหมือนว่าฝนจะหยุดตกแล้ว แล้วหมอกก็ลงด้วย นี่ พอมีกล่องกระสุนแล้วผมก็จัดเลยครับ นี่เลย เป็นไงล่ะ เยี่ยมมาก สมชาย โอ้ เขาเร็วมาก แล้วก็วิ่งซิกแซกไปด้วย โอเค จังหวะนี้ยิงไม่เข้า เออ โอ้ ไม่นะ อืม สมชายจ้องจะช่วยคุณ โอเค เยี่ยมมากเลย เออ แล้วก็ไม่เข้า พระเจ้า ไม่ติดคริซะด้วย เออ ยิงเข้า โอ้ ล้มละ เยี่ยมมาก โอเค ใส่กระสุน โอ้ ผมเจอกล่องกระสุน เป็นลูกซองซะด้วย เออ แต่ก็ยังไม่เข้าอยู่ดี โอเค เออ ว่าไง หลบ อืม ลั่นเลย จังหวะนี้ โอเค นี่ ไม่เข้าครับ พระเจ้า นี่แน่ โอเค โอ้โห ลอยเลย พระเจ้า นี่แน่ ผมวิ่งซิกแซกแบบนั้นไม่ได้ บ้าจริง นี่แน่ โอ้ นั่นกล่องกระสุน ผมไปเก็บไม่ได้ บ้าจริง หมอกลงหนามากเลยครับ โอเค นี่แน่ วิ่งขึ้นเนินเลย จังหวะขึ้นเนินเนี่ย ผมลุ้นสุดๆไปเลยครับ โอเค กล่องกระสุน ผมนี่วิ่งมาเลยครับ โอเค หมอกที่หนาทำให้ผมลุ้นว่าข้างหน้ามีอะไร ยังดีที่หนาไม่มาก ผมยังเห็นอยู่ โอเค จังหวะวิ่งขึ้นเนินนี่แหละ อืม ยอดเลย พระเจ้า นี่แน่ สมชาย ไปเลย นี่ไง โอเค เหลือสองนัด กระโดด อืม เยี่ยมเลย ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม ใครก็ได้
Anyone! Just fucking respond!
แค่ตอบมาหน่อย บ้าเอ้ย ไม่มีใครตอบผมเลยอ่ะ อืม โอเค แล้วดูเหมือนว่าตอนนี้ผมเนี่ย จะสะสมชิ้นส่วนของ sniper ครบแล้ว แล้วก็นี่เลย มาดูกันว่ามันจะแรงขึ้นหรือเปล่า โอเค มาเลย ว่าไง sniper จังหวะนี้ลูกซอง sniper แล้วก็จัดเลย เยี่ยมเลย โอเค ชักกระสุน ลูกซองสองนัดเหมือนเดิม แล้วก็ sniper สองนัดเหมือนเดิม นี่เลย เยี่ยมเลยครับ นี่ นี่ไง มันอาจจะแรงขึ้นก็ได้นะครับ หรือเปล่า เออยิงเลย นี่ โอ้ ยิงเข้าแล้วครับ จากปกติ จะยิงไม่เข้านิดหน่อย โอเค ตอนนี้เข้าแล้ว เยี่ยมเลย ว่าไงซอมบี้ นี่ ฉันอัพมาแล้ว โอ้ พระเจ้า แต่บางตัวก็ยังยิงไม่เข้าอยู่ เยี่ยมมากสมชาย โอเค นี่แน่ ปั๊บก็ให้ เป็นไงล่ะ โอเค โอ้ สองนัด นี่เลยกระโดดลั่น อีกทีนึง ผมยังไม่โดนจุดสำคัญครับ โอเค นี่เลย ลูกซอง สองนัด เก็บไว้ดีกว่า โอเค ใส่ นี่ ลั่น แล้วก็นี่ โอเค หมดละ ผมเป็นกล่องกระสุน ลั่นเลย นี่ โอ้ นายรู้มากสมชาย ผมชอบจังหวะซิกแซกของสมชายมากเลยครับ เอาล่ะ โอ้ เครื่องบิน มาตกที่นี่ได้ยังไงกัน พระเจ้า โอเค โอ้ ไม่นะ ผมไม่ได้เก็บกระสุนตรงนั้น ใช่ครับ แล้วผมก็จะต้องวิ่งซิกแซกหลบพวกซอมบี้ โอ้ พระเจ้า โอเค สมชาย นายวิ่งติดขืดหรือเพื่อน นี่เลย ต้องอันนี้เท่านั้น โอเค ได้กระสุนมาแล้ว นี่ ไม่โดนจับได้ไงกัน นี่เลย โอ้ พระเจ้า เยอะมาก กระสุนหมด อืม สมชาย ช่วยด้วย นี่เลยเคลียร์ทาง ระเบิด เก็บกระสุน ได้ลูกซองมาสี่นัด แล้วก็ลั่นเลย พระเจ้าไม่นะ โอ้ และนี่คือข้อดีของสมชายนะครับ อืม เอาล่ะ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ที่ผมได้มันมาเนี่ย อืม นี่เลยลั่นเลยครับ นี่กระสุนหมด วิ่งหลบเอาครับ เอาล่ะ เยี่ยมเลย เฮเลน เฮเลน ได้โปรดบอกฉันทีว่าลูกโอเค แค่ เจมส์ มิกกี้ยังไม่ตาย แต่พวกเขาต้อง อะไร พวกเขาต้องตัดแขนเธอออก เธอเสียเลือดมาก แต่พวกเขาบอกว่าเธอจะโอเค โอ้พระเจ้าลูกสาวของฉัน ฉันจะบอกเธอถ้ามีอะไรอัปเดตนะ พวกเขาบอกว่าเราต้องย้ายอีกแล้ว พระเจ้า เอ้ชนต้นไม้ไปหนึ่งทีครับ การเปลี่ยนแปลง สำหรับใครที่มือว่างนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ